สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเจอกัน เกี่ยวกับจะทำครีมขัดหน้าของ มะขามเปียกใส่น้ำผึ้ง มาดูวัสดุอุปกรณ์ของเราเลย ก็จะมี มะขามเปียกนะคะ ที่เราซื้อมาเป็นห่อ แบบนี้ พอได้มะขามเปียกเสร็จปุ๊บ เราก็เอามาใส่ ใน แก้ว แล้วก็เราก็ใส่น้ำ ผึ้ง ผสมน้ำผึ้งลงไป แล้วก็คน ให้เข้ากันจนแบบเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เป็นเนื้อเดียวกัน เสร็จแล้วเราก็จะมาทำการหมัก มาร์กหน้าด้วยน้ำผึ้งเนี่ยเราก็ใส่น้ำผึ้งแบบนี้เลยนะคะ ใส่น้ำผึ้ง เข้าไป มะขามเปียกที่เราละลาย กับน้ำผึ้ง มันก็จะเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้ แล้วก็ใส่แบบใช้ถ้วยเล็กๆเพื่อที่จะขัดหน้า มะขามเปียกนี่มันก็จะมีพวกวิตามินซี พวก วิตามินอี พวก ที่ทำให้ผิวใสขึ้น ขาวขึ้น กระจ่างขึ้น ส่วนเราใช้นิ้วเลยนะคะ ส่วนน้ำผึ้งนี่ก็จะเป็นแบบ ช่วยทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้น แล้วก็ รอยด่างดำ รอยสิว รอยอะไรที่มันอักเสบเนี่ย เขาก็จะสมานผิวให้เราอย่างดีเลย ส่วน สรรพคุณของน้ำผึ้งนะคะ ทีนี้เราก็มาทำการมาร์กหน้า เพราะว่าล้างหน้ามาเรียบร้อยแล้ว ไอ้ที่เห็นโพกหัวไว้นี้คือเราหมักผมค่ะ หมักผมทิ้งไว้ด้วย เราก็มาทำการขัดหน้า พอเราขัดหน้าเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็จะได้ไปล้าง พร้อมกับ อาบน้ำ ล้างผมไปด้วย ขัดหน้าเสร็จก็ไปอาบน้ำ ล้างผมไปด้วย แล้วก็ ล้างหน้าที่เราขัดด้วย แล้วก็จะทำการแบบ ขัดไป มันก็จะได้กลิ่นแบบ ของเนื้อมะขาม เนี่ยโปะลงไปเลยค่ะ เราโปะลงไปเลย ไม่ต้องแบบขัดแรงนะคะ พอ เบาๆ ขัดไปเรื่อยๆ มาร์กไปเรื่อยๆ หน้าเราไป ขัดไปเรื่อยๆ ไม่ต้องแรง เพราะว่า ถ้าเราไป ทำ แรงๆกับผิวหน้าของเราที่มันบอบบางอยู่แล้ว มันจะไปสร้าง รอยด่างดำ รอย เขาเรียกว่ารอยอะไรอะที่มันแบบ ถ้าเราไปทำการขัดแรงๆแบบถูแรงๆเนี่ยมันก็จะเป็นเกี่ยวกับฝ้า ที่อยู่ใต้ผิวเรา มันจะทำปฏิกิริยาทำให้หน้าเราคล้ำขึ้น เม็ดสีผิวเขาเรียกว่าเม็ดสีผิวที่อยู่ใต้ผิวเรา ถ้าเราไปทำแรงๆหรือขัดแรงๆเค้นแรงๆมันก็จะทำให้หน้าเราดำได้ง่ายค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ขัดแบบ พอประมาณ เราก็จะได้มาสังเกตดูหน้าเราเวลา เราขัด ไปเรื่อยๆนะคะ ขัดไปเรื่อยแต่บางคนเขาก็จะพอกไว้ พอกทิ้งไว้ แต่ของเรานี่เราเน้นขัด เนี่ยมันก็จะเป็นยุบยิบยุบยิบเกี่ยวกับ มีปฏิกิริยา น้ำผึ้งเขาก็ช่วยไอ้นี่ผิวเราอยู่แล้ว ช่วยแบบว่า จะ เขาเรียกว่ายุบยิบยุบยิบหน่อยนึง เพราะปกติก็จะใช้น้ำผึ้งขัดน้ำผึ้งอย่างเดียว แต่ทีนี้เราได้สูตรมาใหม่เราก็มาทำ เกี่ยวกับ มะขามเปียก เดี๋ยวยังไงเรามาดูตอนที่ว่าเรา ขัดเสร็จแล้วก็ ล้างหน้าเสร็จเราจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูว่า ตอนนี้หน้าเรา ขัดเสร็จแล้วไปล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วหน้าเราก็จะดูแบบ ใสขึ้นนะคะ แบบ ถ้าเราทำเป็นประจำทุกวันเนี่ยหน้าเราก็จะแบบดีขึ้นค่ะ แนะนำค่ะ น้ำผึ้งกับมะขามนะคะ